Sakura Art Space.
สวัสดีค่ะน้องๆ เจอกับพี่เตยทุกวันเสาร์เวลาเดิมนะคะ พี่เตยมีคำถามจะมาถามน้องๆกันค่ะว่าน้องๆเคยทำกล่องใส่ดินสอกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้พี่เตยจะมาประดิษฐ์กล่องใส่ดินสอน่ารักน่ารักกันนะคะ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ถ้าน้องๆเตรียมอุปกรณ์ตามที่พี่เตยบอกแล้ว เราไปเริ่มพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้พี่เตยทำส่วนตัวฐานก่อนนะคะ กล่องใส่ดินสอ เดี๋ยวพี่เตยใช้ตัวแกนกระดาษชู่มาร่างเส้นก่อน อันนี้เดี๋ยวพี่เตยให้น้องๆ ตัด เกินขอบออกมาที่เราร่างนะคะ เพื่อทำเป็นตัวฐาน แล้วเดี๋ยวอันนี้พี่เตยจะมาร่างเป็นตัวของหูกระต่ายแล้วก็เท้านะคะ พี่เตยทำเป็นตัวลายกระต่ายนะคะอันนี้ แล้วก็อันนี้น้องๆตัดตามตัวอย่างที่น้องๆร่างได้เลยนะคะ อันนี้พี่เตยก็จะได้ในส่วนของเท้าแล้วก็หูแล้วก็ตัวฐานนะคะ อันนี้ เดี๋ยวตัวฐานพี่เตยจะระบายสีส้มนะคะ แล้วก็ส่วนตัวหูกับตัวเท้าเดี๋ยวพี่เตยจะทำสีน้ำเงินนะคะ
สร้างสรรค์สวยงาม ซากุระสร้างสรรค์สวยงาม ลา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 
และเดี๋ยวตัวส่วนหน้ากระต่ายเดี๋ยวพี่เตยจะมาวาดลงบนแกนกระดาษนะกระดาษชู่นะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เตยจะใช้ตัวกาวมาเป็นตัวประกอบนะคะของตัวงาน เดี๋ยวนี้พี่เตยจะประกอบตรงตัวฐานก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้พี่เตยจะประกอบตัวของตัวฐานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาตัวขากระต่ายสอดเข้าไปตรงใต้ฐานนะคะ
มาระบายสีกัน
แล้วเดี๋ยวอันนี้พี่เตยจะมาประกอบของตัวส่วนหู
สวยงามซากุระสร้างสรรค์สวยงาม ลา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 
แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสำลีพี่เตยจะทำมาเป็นตัวหางกระต่าย
สวยงามซากุระสร้างสรรค์สวยงามซากุระสร้างสรรค์สวยงาม ลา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 
แบบนี้นะคะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ ทำเสร็จพร้อมกันกับพี่เตยไหมคะ ถ้าใครทำเสร็จพร้อมกันกับพี่เตยสามารถส่งผลงานมาให้พี่เตยดูได้นะคะ เดี๋ยวพี่เตยจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้น้องๆ และน้องๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เตยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ